بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องครับต้องชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆบริบททุกๆสภาพการ และทุกๆการดำเนินชีวิตของเรานั้นเราต้องไม่ลืมกับการที่จะชุกร ก็คือการกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ เพราะเราจะเห็นว่าชีวิตของเรากับการถูกสอนมาไม่ว่าจะเป็นการตื่นนอน ไม่ว่าจะเป็นการรับสิ่งดีๆนะครับเราก็ต้องกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ แล้วเมื่อเราเป็น มนุษย์ ที่มีสติปัญญามนุษย์ที่มีความคิดและมนุษย์ที่สามารถที่จะใช้ความคิดกับการที่จะนำไปสู่กระบวนการของการคิดวิเคราะห์และไตร่ตรองเนี่ย มันก็จะสะท้อนให้เราเห็นว่า วันนี้ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ผู้ที่แตกต่างจากสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเนี่ย เราได้ใช้สติปัญญาของเรากับการที่จะทบทวนชีวิตของเราหรือยังนะครับ เรามาคุยกันพร้อมๆกัน เราไปพร้อมๆกัน นะครับว่าวันนี้ตัวผมเนี่ย กับตัวท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ เราเกิดมาจากไหน อันนี้เป็นคำถามที่บอกว่า คำถามโลกแตก เราเกิดจากไหนเราจะได้คำตอบที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งถ้ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ต้องบอกว่าเราต้องมีการคิดเราต้องมีการหาเหตุและผลเราต้องหาคำตอบไม่ได้ วันนี้ก็ถามว่าเราเนี่ยมาจากไหน มาแล้วเรามาอยู่บนโลกนี้ ทำไมต้องมีคนดีและคนไม่ดี เป็นคนดีเพื่ออะไร เป็นคนไม่ดีแล้วจะโดนอะไร อยู่บนโลกนี้ใครจะเป็นคนตัดสินถ้าเราอยู่ในที่ที่ไม่มีกฎหมาย และอยู่ในโลกนี้เมื่อมีกฎหมายแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน ใครเป็นคนกำหนด คำถามสุดท้าย ตายแล้วจะไปไหน ถ้าเราหาคำถาม ฟังคำถามแล้วเอาคำถามมาตั้งมาคิดเนี่ย ทั้งผู้ศรัทธาและไม่ผู้ศรัทธา ทั้งที่มีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้า และเป็นผู้ที่เรานั้น เชื่อมั่นกับการที่เป็นผู้บริหารจัดการเรา กับคนที่ไม่เชื่อกับคนที่ไม่ศรัทธาเราลองหาคำถามสามคำถามนี้มาตั้งนำคำถามสามคำถามนี้มาตั้งแล้วลองหาคำตอบสิครับว่าท่านมาจากไหน ท่านก็ไปดู ท่านเรียนมา ท่านมาจากไหน ถ้าบางคน จะตอบแบบนี้คนที่หนึ่งก็คือตอบแบบสั้นๆก็มาจากพ่อแม่ไง อันนี้เขาเรียกคนคิดสั้น คิดแบบสั้นๆก็คือคิดระยะสั้นใกล้ตัวมาจากไหนก็มาจากพ่อแม่ไง ก็ไม่ผิด แต่ถ้าคิดต่อไปอีกนิดแล้วพ่อแม่มาจากไหน ก็มาจากปู่ย่าตายายไง ปู่ย่าตายายมาจากไหน เริ่มหาคำตอบไม่ได้แล้ว แล้วพ่อของปู่ย่าตายายพ่อของพ่อพ่อของพ่อมาจากไหนมันจะต้องไปหาตัวเริ่มให้ได้ว่าตกลงแล้วมนุษย์คนแรกมาจากไหนเห็นไหมครับ ถ้าเราใช้สติกับการไตร่ตรองแล้วคิดวิเคราะห์เราจะถามตัวเองว่าเออแล้วมนุษย์คนแรกมาจากไหน ท่านหาคำตอบนะ คำถามที่สองแล้วเมื่ออยู่โลกนี้ใครบ้างที่อยากจะเป็นคนที่ไม่สนองตัณหาอบายมุขของตนเอง อยากไปเที่ยวไหมอยากพ่อแม่ไม่ให้ไป ไปเที่ยวแล้ว ในที่พักมีการเล่นการพนันอยากเข้าไปดูไหม บางที่ที่เขาจัดทริปไปจัดทัวร์ไปอยากเดินเข้าไปดูอยากลองเล่นไหม นั่นคือนับซูที่บอกว่าอยากไหมอยากไหมแต่ถ้าไม่มีศาสนาไม่มีตัวบทคำสอนเราก็จะสนองตัณหาอารมณ์กับอบายมุขนั้นๆ ขออัลเลาะห์ทรงคุ้มครองผมและท่าน แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีศาสนาเราก็จะบอกว่าก็เล่นไปเพราะโลกนี้เกิดมาเป็นของเราจะทำอะไรก็ทำไปเห็นไหมครับคำตอบไม่เหมือนกัน คำถามสุดท้ายที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่าเมื่อชีวิตออกจากร่างคิดว่าเราจะสิ้นสุดแค่ตรงนั้นใช่ไหม ทุกศาสนาน่ะสอนทุกศาสนาก็บอก ทำความดีนะจะได้สิ่งที่ดีไม่ใช่แค่โลกนี้นะ มันต้องโลกหน้าด้วย นะครับวันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอว่าแล้วเมื่อเราเป็นมนุษย์เนี่ย กับคำสอนของศาสนาอิสลามนะครับที่พระเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกไว้ว่า ขั้นตอน เส้นทางของการที่จะเราเดินไปสู่สวรรค์เนี่ยเราต้องผ่านอะไรบ้างหนึ่งเลยครับ ชีวิตของทุกคนที่อะไรครับผ่านจากการ ถูกนำวิญญาณออกจากร่างเนี่ยนะ เราทุกคนหนีไม่พ้นกับการที่จะเริ่มต้นกับการไปสู่โลกที่เรียกว่าอาลัมบารซัก อาลัมบารซักก็คือไม่ใช่หลุมฝังศพแต่อาลัมบารซักคือชีวิตหลังจากความตาย หนึ่งนะ ชีวิตหลังจากความตายเราทุกคนต้องได้พบแน่ แล้วเมื่อชีวิตหลังจากความตายแล้วอะไรมันตามมา นะอีมวะอาซาบ นะอีมุลกอบรีวะอาซาบุ ความสุขและการทรมานในหลุมฝังศพ ฉะนั้นถ้าท่านถูกฝังอยู่ในหลุมฝังศพเราพูดภาพรวมคนทั้งหมดส่วนมากตายปกติก็คืออยู่ในหลุมฝังศพ ท่านต้องได้รับกับสิ่งที่เรียกว่าความสุขกับการทรมาน ท่านเจอแน่ ถ้าผมถึงให้ท่านนำคำถามมาคิดว่าถ้าตายแล้วมันจบแล้วนะไม่มีใครเป็นคนดีหรอก แต่ครั้นี้ตายแล้วมันต้องไปเจอไง จึงต้องบอกว่าโลกแห่งการที่เราจะอยู่อย่างนิจนิรันดร์ยั่งยืนเนี่ยเราคิดอย่างนี้ว่าตอนที่อยู่ในครรภ์ของมารดาเราคิดว่าจบแล้ว เราได้กินเลือดของแม่เราได้กินอาหารที่แม่เอามาอะไรประมาณที่อยู่ในครรภ์ของมารดาเราคิดว่าจบแล้วใช่ไหมล่ะ เราไม่เคยคิดว่าจะได้อยู่ในโลกดุนยาที่โคตรบรมสุขเลยใช่ไหมล่ะ แต่เวลาเราหลุดจากครรภ์ของมารดาเรามาอยู่ในโลกดุนยานี้เราลืมโลกของอะไรครับ ของครรภ์แม่เลยนะ วันนี้ถ้าถามผมว่าตอนอยู่ในครรภ์ของมะเป็นยังไงดิ้นยังไงอยู่ยังไงกินอะไร นั่นนะโคตรมีความลำบากกับแม่เลยนะแต่เราเนี่ยโตมาได้ในครรภ์เก้าเดือนที่มีสรีระต่างๆครบจนกระทั่งมีวิญญาณ แต่เวลาเรามาอยู่ในโลกดุนยาโลกนี้เนี่ยเราลืมความสุขที่อยู่ในครรภ์แม่แต่เป็นความลำบากของแม่ แล้วเราก็คิดว่าโลกนี้พอใช่ไหมล่ะ ท่านต้องคิดแบบนี้ว่าโลกอาคิเราะห์น่ะสุขสุข มีความสุขมากกว่าโลกดุนยาแน่นอน ฉะนั้นเมื่อมีความสุขกับโลกดุนยาแล้วทำไมเราจะพอแค่โลกนี้ล่ะ เราจึงต้องเป็นคนดีไง เพื่อที่เราจะปลอดภัยกับการที่จะถูกทรมานในหลุมฝังศพ หลังจากนั้นเราจะมีสุอาลุลกอบรีมินกิบลินมาลิกัย เราจะมีการถูกคำถาม ถูกตั้งคำถามจากมุงกัดกับนากีดในหลุมฝังศพ เมื่อวิญญาณออกจากร่าง แล้วศพถูกวางในหลุมในกูโบเมื่อไหร่มุงกัดกับนากีดมาครับ เมื่อมุงกัดนากีดมามีอะไรมีการถามมีการคุยมีการที่จะทรมานมีการที่จะอยู่เป็นเพื่อนแล้วความดีในโลกนี้อ่านกุรอานบ้างไหมทำซอดากอบ้างไหมละหมาดหรือเปล่า ถ้าเราทำเขาก็จะมาเป็นเพื่อนเราตัวอิบาดะห์ที่เราทำเนี่ยละหมาดบวชถือศีลอดการอ่านกุรอานจะมาเป็นตัวเหมือนเป็นตัวตนเลย แล้วก็มานั่งเป็นเพื่อนเราอยู่กับเราไม่เปล่าเปลี่ยวและไม่ว้าเหว แต่ถ้าหากว่าไม่ทำเลยท่านก็ต้องนึกสภาพว่าทั้งโดนทั้งซ้อมทั้งลงโทษกว่าจะถึงวันที่อะไรครับขั้นที่สี่คือการเป่า ครั้งที่หนึ่ง เราจะเรียกสังเราจะเรียกแต่แล้วแต่ท่านเรียกแต่ก็คือลักษณะก็คือมีเสียงเป่าเป็นครั้งที่หนึ่ง เพื่อที่จะให้อะไรครับมีการที่จะเกิดขึ้นกับการที่จะเริ่มต้นของอะไรครับของวันที่จะเรียกว่าวันสุดท้าย และหลังจากนั้นก็จะมีการเป่าครั้งที่สองว่าอันนัสซาตะอาติยะตุลลาไรบะฟีฮาวะอันนัลลอฮะยะบะซุมันฟิลกุบูร เมื่อวันกิยามะห์เกิดขึ้นการเป่าครั้งที่สองทุกอย่างก็คือจบแล้ว ครั้งที่หนึ่งก็คืออะไรครับมีเป่าให้ตายก่อนครั้งที่สองเป่าให้เกิด ครั้งที่หนึ่งเป่าให้ตายทั้งหมด ครั้งที่สองเป่าให้เกิดเป่าให้เกิดเพื่ออะไรครับเพื่อจะเริ่มต้นกับข้อหกก็คือขั้นตอนที่หกก็คือเริ่มต้นกับการไปสู่ทุ่งมะฮชัร ทุ่งมะฮชัรก็คือการไปรวมตัวกันซึ่งอัลลอฮ์บอกว่าฮะชัรนาฮุม อัลลอฮ์จะอะไรครับให้พวกเขาก็คือเรานี่แหละตั้งแต่นบีอาดัมจนกระทั่งคนสุดท้ายไปรวมตัวกันเพื่อไปพิพากษามาลิกิยามิดดีน เห็นไหมครับ ถ้าเราอยู่โลกนี้แล้วแบบมันไม่ต้องมีอะไรนะไม่ต้องทำความดี แต่ที่ต้องไปละหมาดที่อดทนกับการที่จะไม่ทำสิ่งที่ต้องห้ามเพราะเรามีทุ่งมาชัดและก็เมื่อไปถึงทุ่งมาชัดจะมีการนำเสนอคำถามมีการที่จะเริ่มต้นกับการชั่งความดีความชั่วมีการที่จะนำในเรื่องของบัญชีที่ท่านได้ทำไว้ว่าดีหรือชั่วมาปรากฏในวันนั้นแล้วก็นำเสนอเหมือนคนที่เคย present งาน เหมือนคนที่ present วิทยานิพนธ์เหมือนคนที่ present เมื่อได้ยินคำว่า present ท่านต้องนึกว่าแล้วเราพร้อมที่จะไป present ตนเองกับอามันที่ทำในดุนยาในวันทุ่งมหชัดไหม เมื่อ present เสร็จแล้วจะเป็นขั้นของการที่จะเริ่มสู่ชัยชนะสะพานซิรอตัลมุสตะกีม ผ่านไหมจะข้ามเลยไหมจะตกทีละด่านไหมความชั่วที่ทำอะไรไว้สะสางทีละด่านทีละด่านถ้าละหมาดไม่มีจบเลยลงด่านแรกแล้วละหมาดทุกวันห้าเวลาไม่ละหมาดด่านนั้นยาวเลย ถ้าไม่ละหมาดเป็นมุสลิมไม่ละหมาดไม่ต้องถามด่านสอง สาม สี่ถ้าเป็นมุสลิมละหมาดด่านสองเดี๋ยวคุยได้ นั่นคือเรื่องใหญ่ นะครับแล้วเสร็จแล้วเมื่อเราผ่านซิรอตัลมุสตะกีมเราจะเป็นการเริ่มต้นด้วยกับการที่จะอะไรครับได้ชะฟาอะห์จากรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นวันนี้เราจะได้รับการชะฟาอะห์การช่วยเหลือกับการที่เรากำลังชั่งแต่ชั่งกับการที่เราจะได้การชะฟาอะห์จากรอซูลุลลอฮ์นั้นวันนี้เวลาอาซานจบแล้วเรารับอัลลอฮ์มะร็อบบะฮาซิดดะวะติดตามมาไหม คนที่รับอาซานก็จะได้รับการชะฟาอะห์คนที่ศอลาวาตอัลลอฮ์มะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดก็จะได้รับการชะฟาอะห์ เมื่อเราเหมือนคล้ายๆคนที่สอบคะแนนผ่านต้องห้าสิบแต่เราได้สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าครึ่ง ครูเห็นว่าเด็กคนนี้เข้าเรียนส่งงานแล้วก็มีการปฏิสัมพันธ์กับครูดีโต้ตอบในชั้นเรียนช่วยมันเถอะอีกคะแนนเดียวคล้ายกันชะฟาอะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรานั้นจะได้รับการชะฟาอะห์โดยการอนุมัติจากอัลลอฮ์ก็คือเราทำดีกับชั่วแบบตาช่างแบบร้านทองอาจจะเท่าไม่เท่าจะเท่าไม่เท่าเลยนะ อัลลอฮ์ให้รอซูลุลลอฮ์ให้ชะฟาอะห์คนนี้เคยศอลาวาตไหมคนนี้กล่าวศอลาวาตในนบีไหม ถ้าได้รับการชะฟาอะห์ ชี้ชะตาแล้วจะไปสวรรค์หรือจะอยู่นรก ถ้าเราได้รับชะฟาอะห์อินชาอัลลอฮ์ขอให้เราได้เป็นกลุ่มหนึ่งที่เข้าสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮ์ นี่แหละคือเส้นทางของคนมุสลิมจากโลกดุนยาไปสู่ชีวิตหลังจากความตาย แล้วชัยชนะของเราก็คือที่สวรรค์แล้วสวรรค์ของอัลลอฮ์นั้นดุนยามีความสุขยังไงอินชาอัลลอฮ์สวรรค์ของอัลลอฮ์ไม่ต้องอธิบายโคตรสุขสุข มีแต่ความสุขขออย่างเดียวว่าร็อบบานาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกีนาอาซาบันนารนะครับก็ขออัลลอฮ์ส่งให้ตัวผมและครอบครัวตัวท่านและครอบครัวนั้นได้อยู่ในแนวทางของอัลอิสลามและเป็นผู้ที่ได้รับได้รับชัยชนะด้วยกับการได้รับการประทานสงสวรรค์จากอัลลอฮ์ด้วยเถิดวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์